สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องหลังเกมนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมยินดีเสนอ เก้า อันดับ การซื้อขายนักเตะ ค่าตัวเกิน หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ สำหรับการอัปเดตนักเตะที่ย้ายทีม มูลค่าเกิน หนึ่งร้อย ล้านปอนด์นะครับในตลาดนักเตะ ล่าสุดมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น หลังจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคว้าตัวแจ็ค กรีลิชจากแอสตันวิลล่ามาร่วมทีม ด้วยค่าตัวทำลายสถิติการย้ายเข้านะครับที่มีมูลค่าแพงที่สุดในพรีเมียร์ลีกทำให้กรีลิชนะครับเข้ามาติดท็อปนี้ด้วย ซึ่งยังมีนักเตะอีก แปด คนนะครับที่ค่าตัวเกิน หนึ่งร้อย ล้านปอนด์จะมีใครบ้าง และแต่ละคนนะครับอยู่อันดับที่เท่าไหร่ ค่าตัวเท่าไหร่ ไปฟังกันครับ อันดับ เก้า เอเดน อาซา หนึ่งร้อยสามจุดห้า ล้านปอนด์ สิงห์บลูเชลซีตัดสินใจปล่อยอาซาไปทำตามความฝัน ด้วยการย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริด ซึ่งทางราชันชุดขาวนะครับยอมควักเงินจ่ายมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์เพื่อดึงสตาร์ชาวเบลเยียมนะครับไปร่วมทีม แต่น่าเสียดายที่อาซามีอาการบาดเจ็บรบกวนบ่อยทำให้เขาไม่ประสบความสำเร็จกับเรอัลมาดริดเท่าที่ควร อันดับ แปด คริสเตียโน่ โรนัลโด้ หนึ่งร้อยห้าจุดสาม ล้านปอนด์ ยอดนักเตะชาวโปรตุเกสประสบความสำเร็จอย่างสูงกับเรอัลมาดริดจนถึงจุดอิ่มตัว เขาจึงตัดสินใจย้ายทีมนะครับเพื่อหาความท้าทายใหม่ๆ ด้วยการย้ายไปยูเวนตุส ยักษ์ใหญ่แห่งลีกกัลโช่ เซเรียอา ด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยห้าจุดสาม ล้านปอนด์ แต่ว่าเจ้าตัวยังไม่สามารถแบกทัพม้าลายนะครับให้ไปถึงจุดที่ใครหลายๆคนคาดหวังได้ อันดับ เจ็ด แจ็ค กรีลิช หนึ่งร้อยห้าจุดเจ็ด ล้านปอนด์ เพิ่งจะปิดดีลกันไปนะครับเมื่อไม่นานมานี้สำหรับดีลมูลค่าเกิน หนึ่งร้อย ล้านปอนด์อย่างแจ็ค กรีลิชหลังจากย้ายมาจากแอสตันวิลล่านะครับมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้คงต้องมารอลุ้นกันว่าแข้งรายนี้จะฉายแววนะครับได้สมราคาที่เรือใบสีฟ้าต้องฟักกระเป๋าจ่ายหรือไม่ อันดับ หก อองตวน กรีซมันน์ หนึ่งร้อยแปด ล้านปอนด์ ดาวยิงชาวฝรั่งเศสนะครับร่วมงานกับแอตเลติโกมาดริดมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ หลังจากนั้นนะครับ ห้า ปี เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาตัดสินใจดึงตัวเขามานะครับเสริมทัพในปี สองพันสิบเก้า แลกกับเงินก้อนโต หนึ่งร้อยแปด ล้านปอนด์ ซึ่งในซีซั่นที่ผ่านมานะครับกรีซมันน์ทำผลงานได้ดี แต่ยังไม่สามารถพาบาร์เซโลนานะครับประสบความสำเร็จได้เท่าที่ควรจะเป็น อันดับ ห้า ชูเอา เฟลิกซ์ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสี่ ล้านปอนด์ ตัวรุกชาวโปรตุเกสนะครับสร้างชื่อกับเบนฟิก้าจนแอตเลติโกมาดริดนะครับยอมทุ่มเงิน หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสี่ ล้านปอนด์คว้าตัวเข้ามานะครับร่วมทีมในปี สองพันสิบเก้า และถึงแม้ว่าช่วงแรกๆ ฟอร์มการเล่นของเฟลิกซ์นะครับจะไม่ค่อยดี แต่หลังจากปรับตัวได้ก็สามารถพาทัพตราหมีนะครับคว้าแชมป์ลาลิก้ามาครองได้สำเร็จในซีซั่นที่ผ่านมา อันดับ สี่ อุสมาน เดมเบเล่ หนึ่ง ร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ ปีกความเร็วสูงทำผลงานได้ดีกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จนในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ บาร์เซโลนาควักกระเป๋าตังจ่าย หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ ดึงตัวเดมเบเล่นะครับเข้ามาร่วมทีม เป็นตัวตายตัวแทนของเนย์มาร์ด้วยนะครับ จนถึงตอนนี้ก็ต้องบอกว่าน่าผิดหวังเลยทีเดียว เพราะว่าเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บรบกวนตลอด แถมฝีเท้านะครับก็ยังไม่น่าเป็นที่พอใจ ต้องมารอลุ้นกันว่าอนาคตของเขานะครับจะเป็นอย่างไร เพราะว่าสัญญาของเดมเบเล่นะครับเหลือแค่หนึ่งปี อันดับสาม ฟิลิเป้ คูตินโญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ ในเดือนมกราคมปี สองพันสิบแปด นะครับ หลังจากที่ยื้อกันมานาน ในที่สุด คูตินโญ่นะครับก็บอกลาลิเวอร์พูล ย้ายไปซบบาร์เซโลนาสมใจ ด้วยค่าตัวสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ แต่ว่าเจ้าตัวยังทำผลงานไม่เข้าตานายใหญ่หลายคนที่เข้ามาคุมทีมนะครับ จนมีข่าวย้ายทีมแทบจะทุกซัมเมอร์เลยทีเดียว อันดับสอง คลียัน เอ็มบัปเป้ หนึ่งร้อยสามสิบจุดห้า ล้านปอนด์ ซุปตาชาวฝรั่งเศสนะครับแจ้งเกิดและโด่งดังกับโมนาโก จนในปี สองพันสิบแปด ปารีสแซงต์แชร์กแมง จัดการกระชากตัวมาร่วมทีม ด้วยค่าตัวสูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบจุดห้า ล้านปอนด์ ซึ่งในปัจจุบันนะครับ เอ็มบัปเป้ ได้ยกระดับฝีเท้าขึ้นมา เป็นแนวหน้าของโลกได้สำเร็จ อันดับหนึ่ง เนย์มาร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดแปด ล้านปอนด์ ซุปตาชาวบราซิลนะครับ โด่งดังกับบาร์เซโลนาได้ไม่นาน กลับถูกปารีสแซงต์แชร์กแมง ทุ่มเงินฉีกสัญญานะครับเกือบ สองร้อย ล้านปอนด์ ดึงตัวไปร่วมทีมในปี สองพันสิบเจ็ด แต่น่าเสียดายที่เนย์มาร์นะครับยังไม่สามารถพาเปแอสเชก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของยุโรปได้เลย ก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับ ถ้าหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องหลังเกมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ